แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก
ไทยเดน ไทยเดนมาร์กเราจะมาทำอะไรกันดี
เดี๋ยวเข้าไปดูนะว่าข้างในมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ไปเลย
นี่คือเรา โอเค เรามาถึงแล้ว เราจะทันรอบเก้าโมงไหมเนี่ยมันจะลงไปถามก่อนไหม ลงไปถามแล้วนี้ พ่อแม่อากาศดีมากเลยวันนี้ ร้อนนิดๆนะครับ เราถึงที่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กแล้ว เที่ยวเก้าโมงเสาร์อาทิตย์รอบเก้าโมงเราได้เข้าฟรี เราถึงเก้าโมงพอดีเลย โอ้โห มีติ๊กเกอร์แล้วสีเหลืองเลยป่ะ มีเร็วๆ มีอะไรดูอะไร
ไอเนี่ยไอ อะไรอ่ะ
ไหนกิ่ง เอากินเลยเหรอพันพัด ไหนดูที่โชว์หน่อยสิได้อะไรมากัน โอ้ได้นมมาคนละกล่อง ไปแล้ว
โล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 โอเคค่ะก่อนอื่นขออนุญาตเอาแมสออกช่วง
แล้ว นี่จะเป็น โอ้เรามาถึงจุดแรกแล้วพันพัดมาเร็วมานั่งก่อนเร็วลูกมา สวัสดีครับสวัสดีค่ะก่อนเลย
ขอต้อนรับเข้าสู่ฐานเรียนรู้ของฟาร์มโคนมไทยครับผมครับ แกะง่ายๆเลย
ดูพัดลองดมไหม หอมไหม กินเป็นไงบ้าง
หอมเหมือนอะไรที่อยู่ในครัวเรา
เหมือนอะไรคะ นั่นดูทำน้ำนมไป อ่ะธัญญาเทธัญญารัดเลยลูกเทเลย
ไปล้างของช่วยเนาะ ใส่ ผงพันอินทรีย์เราจะใช้ใช้กากน้ำตาลที่เราบอกเนี่ยครับโมลาเนี่ยเป็นส่วนผสม คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับใช้ สองจุดห้า ก็คือ สองขีดครึ่งแล้วก็เราจะใช้จุลินทรีย์พอดหก
ไหม
สามวันวันละครั้งครั้งละสามถึงห้านาทีเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็จะไม่คนย้อนไปย้อนมาไม่วนไปวนมาจะทำให้มีฟองอากาศ อุปกรณ์ในถังของเราเราก็จะทำให้ตัวนี้จะช่วยตัดกลิ่นถ้าเราไปใส่ผักใส่อะไรมันจะทำให้ ลดกลิ่นไปครับ เป็นใส่ห้องน้ำใส่
ด้วยมือกิจกรรมที่สองนะคะ จะเป็นกิจกรรมการป้อนนมลูกโคค่ะ ส่วนกิจกรรมที่สามนะคะ จะเป็นกิจผ่อนค่ะ ค่ะ ส่วนบริเวณหลังคาสีแดงทางด้านหน้านักท่องเที่ยวตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของโรงงานผลิตนมของเรา ตรงนี้นะคะจะเป็นนั่นเองค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกันห้าจังหวัดคือเชียงใหม่สุโขทัยขอนแก่นประจวบคีรีขันธ์และก็สระบุรีของเรานั่นเอง ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ใกล้เดินทางไปถึงอาคาร หนึ่งเก้าหกสอง แล้ว บริเวณทางด้านหน้าอาคาร หนึ่งเก้าหกสอง นะคะ จะมีบ่อน้ำฆ่าเชื้ออยู่ ขอความกรุณานักท่องเที่ยวนำพื้นรองเท้าแตะด้วยนะคะ เพราะว่าเขตตรงนี้จะเป็นเขตปลอดเชื้อค่ะ แล้วก็เมื่อรถจอดสนิทแล้วเดี๋ยวเชิญลงทางด้านขวามือได้เลยนะ
แล้ว ตึกหนึ่งเก้าหกสองเอาเหยียบเหยียบฆ่าเชื้อลูกต้องเหยียบลงไป ตึ๊บเหยียบเบาๆนิดนึงอ่าแตะแล้วก็ขึ้นมา ใช่แล้วก็เดินเข้าไปเลยลูกนั่นแหละ ไปเราจะได้รีดนมวัวแล้วนะที่นี่เราจะได้รีดนมวัวไปทางนี้ไปหาพี่เขาก่อน
อยากรีดไหมถ้าอยากรีดเอามือข้างที่ถนัดมาเลย
เอาข้างไหน
อันนี้จะเป็นส่วนที่เราใช้ล็อกเต้านมแม่โคอย่างนี้นะคะ ใช้ล็อกอย่างนี้ ขั้นตอนที่สองจะเป็นขั้นตอนการบีบก็คือใช้นิ้ว
มี
นิ้วกลางนางก้อยรัดเข้ามาหาเลยกลางนางก้อยต่อไปที่สามนะคะ จะเป็นวิธีการคลายก็คือคลายกลางนางก้อยพร้อมกันเลยค่ะพร้อมกันก็จะเป็นล็อก
ชัดไหม
ใช่นี่เป็นขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายต่อนักท่องเที่ยว
ตรงยังไงครับ
<laughs>
ได้ค่ะ น้องๆ
ไปดู
ไปดูลุงไหม
คนไหนอยากรีดนมเข้าไปทางด้าน
ไปดูไปดูไปดูป่ะ
อ่ะไปเลย
ไปนะ
ได้เลยนะคะ
ไปนะไปนะเข้าไปหาลุงป่ะ พัดกล้าไหมลูกเอาไหมไหวไหม นี่ระวัง ระวัง
ค่ะ
เอ้ยขยันเก่ง พัดเอาไหมพัดเอาไหม เอาไหม เอาไหม
บีบไหม
ไปพาไปพาพาเข้าไปพาพาเข้าไปพาพา
เครีดเสร็จแล้วเดี๋ยวล้างมือตรงจุดล้างมือได้เลยนะคะ
รีดนมแล้วเราก็มาล้างมือกันนะ อ่ะเช็ดเช็ดทิชชู่ด้วยค่ะ
ลงเป็นไงบ้าง <laughs>
นมนิ่มไหม
ชอบไหม ได้บีบนมวัวเนี่ยบีบยังไงทำมือดิอย่างนี้เหรอเขาทำอย่างนี้เหรอ เขาไม่ต้องทำอย่างนี้ก่อนเหรอเขาต้องทำกลมๆก่อน กำไปเลย
ไม่ต้องรู้นี่ค่ะ
เออตรงนี้เป็น ตรงที่ถัดมาจากรีดนมวัวนะ แม่วัวกินอาหารอยู่
อ๋อให้ยาก
นับอายุประมาณนี้นะคะ สอดมือไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถใส่เข้าไปในปากลูกวัวได้เลย ขั้นตอนในการป้อนนะคะ ขั้นแรกให้น้องๆหรือนักท่องเที่ยวนะคะ จับขวดนมแน่นๆค่ะ เพราะว่าลูกของเรานะคะค่อนข้างที่จะดูดขวดนมแรงขวดนมอาจจะหลุดเข้าไปในคอกหรือว่าอาจจะหลุดนมอาจจะหกใส่เสื้อผ้าได้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่สองให้ยกขวดนมสูงๆเลยนะคะ น้ำนมจะได้ไหลเข้ามาที่จุกนม พอนมหมดขวดแล้วก็สามารถดึงออกจากปากลูกโคได้ทันที เพราะว่าหากเขากินนมเข้าไปในขวดนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการท้องอืดได้ค่ะ ส่วนคอกที่ป้อนได้นะคะ จะเป็นคอกบริเวณทางด้านนี้ แล้วก็ทางด้านนู้นสามารถเดินเข้าไปป้อนได้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถมารับเพิ่มได้
ยกสูงสูงเลยนะ
เขาไม่เอา
ลูก
ไม่เอาไปอยู่ข้างล่างอีกเข้ามาได้ ตอนนี้ไม่กินไงตอนนี้ไม่หิวอ่ะ อ่ะ
หิวอยู่นะ แต่ว่าต้องยกสูงสูง
มันจะสนใจเขามากกว่า สนใจอะไรอ่ะ สนใจนมสิ มันไม่กินที่สัญญาให้
หมดแล้วสามารถนำขึ้นได้นะคะ
ฉันอยากจับอันนี้สิลูก
ไม่
วางเลย ยกสูงสูงยกสูงสูง
ตอนนี้มันไม่กินจริง
หมดแล้ว
หมดแล้ว ดึงเลย
เราลองนะ
อ่ะพระพัดยกเลย
ตอนนี้ไม่กินแต่เราอ่ะ นี่แบบนี้ก็ได้
ค่าน้ำใจมาให้อาหารปลากัน
อ่ะ เอาไหมอาหารปลาไหม
อืม เป็นปลาดุกรัสเซียตัวใหญ่มากเลยอ่ะ อุ้ยใส่ไกลๆไหมลูก ใจไหม โอ้โหพี่เก่งจังเลย โอ้พี่เก่งจังเลย
เฮ้ฮ่า เนี่ย
เล่นกับน้อง
มาคอยจัดจำหน่ายคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่บริเวณลานจอดเชิญรับชมได้เลยนะครับ
อ่ะตบมือเลย
โอเค พัดถือปืนด้วยโอ้มีหมวกด้วย ใส่ไหมพัดพัดใส่ไหม อ่ะอีกทีหนึ่ง โอเคโคนไหม นี่เอาไหม อ๋อมันมีเป็นโคนจะเป็นถ้วย อ๋อมีเป็นโคนอย่างนี้เอาโคนวัฟเฟิลนะ อันเดียวแบ่งกันโอเคไหม โอเคไหมครับเอาไหมครับ เอานมเหรอ โคนครับ มีรสอะไรมั้งครับ เอา two-tone ก็ได้ครับ อ๋อเป็นสองสีเลยนะ ฮะอะไรนะ
มันมันได้สีดำอ่ะ
ไหนสีดำมา
เนี่ยสีดำเนี่ย
พัดลมเหรอโอเคไปไหมครับลูก กินคนหน่อยไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเช็ดที่โต๊ะไป นี่ตรงนี้เป็นร้านขายของ อากาศดีมากเลยโชคดีมากฟ้าสีสวยมากเลยนะชัญญาสนุกไหมคะวันนี้เราจบที่ไทยเดนมาร์กแล้วเดี๋ยวเราจะนอนแล้วเราจะไปเข้าโรงแรมกันแล้วเนาะ ค่ะอย่าลืม
เดี๋ยวเราจะไปพักแล้วเมื่อกี้หนูเห็นดราก้อนไฟ
โอ้ dragonfly เต็มเลยนี่ไงใช่ไหมหนูเห็น dragonfly ใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเราลากันตรงนี้ทำไงก่อนคะ อย่าลืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะด้วย ทางนี้สิ